มีบรรยากาศดีเลยโรงฟ้าปอดอใส้ข้าวสะอาดดีเอาไหมผบจริงแล้วก็บอกบอคืออันยักรล่องเด้ตะกี้ตะกี้บรคเคยกินเมืนบอกมาเห็นบเาว่าวกินแล้วอ้าวมันคือเห็ดขับง่ายๆคุยอันอน้ำเพียน้ำย่างเหมือนเห็ดก็เป็นแต่เสียบแต่เขาขับง่ายๆเหมือนซาชิีนเหมือนซาตับมาจาบ้าน โอ้ยคือจะกินเขากินน้ำขึ้นบ้านน่ะสุดเนอะเออมาลองมึงเทือดทำบิดฉันอย่างโบอย่างอย่างบบการโอ้เทือนี่ถือว่ากำลังพี่ได้แล้วนี่บัวเท้านี่ก็ช่วยได้จำนวนหนึ่งได้ช่วยถึงสุขภาพขินควายแพงเงินบาวเท้าเนี่เออความกินตะกี้ก็กินเขาประหลำกินน้ำบัวเชฟกันเอยโอ้เขาบมดขับใจเลยไล่เด้อบาวเท้าเด้ออยู่ไทยเด้อติดตามแล้วเด้อนี่พ่อติดตามแล้วเด้อบาวเท้าเด้อที่ว่าอาหารของบาวเท้านี่ปลุกจิตสำเนึกของพ่อได้ดี ในสภาพที่พอป่วยนี่พอเห็นบ่าวท้ากินนี่โอ้เจนนำารออกเนยะเออมากินครั้งทำบิดนี่เจนเจนบกกาไทายยังคุณละเพราะว่ายานมันจะมีไม่ยังเกิดขึ้นขนาดแต่ว่าเมื่อ,อามากินแล้วอ่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่ายะเขายักนําขึ้นมาไา่แล้วก็สุขภาพใขรขึ้นมาเดีนี้กาลังตีเดี๋ยว,วฟาดบ่าวเท้าอยู่ไทยเนาะ,อะขอบอกขอบใจไลยไรได้มาเราเรามายามเลยเด้อย